พุทรารุ่นนี้อาจจะเป็นรุ่นสุดท้าย เดี๋ยวผมจะต้องทำการตัด ต้นพุทราใหม่หมดเลย เพราะว่าการตัดเนี่ยเราดูแลรักษาง่าย แล้วก็พุ่มของพุทราจะไม่สูงเกินไป พุทราเนี่ยมันจะมีอีกอย่างหนึ่งก็คือเวลาเขาออกดอกเนี่ยเขาจะไม่ออกดอกซ้ำที่เดิม เพราะฉะนั้นเขาจะมีการแตกกิ่งใหม่ตลอดเวลา ถ้าเราปล่อยไปเนี่ยมันก็จะสูงเกินไป เพราะฉะนั้นอีกสองสัปดาห์เนี่ยผมจะทำการตัดต้นพุทราใหม่หมดทั้งหมดเลยนะครับ แต่ก่อนที่เราจะตัดต้นพุทราเนี่ย สองถึงสาม สัปดาห์เนี่ยเราควรบำรุงดูแล ต้นพันธุ์ก่อน นะ ก็คือเราจะต้องใส่ปุ๋ยเตรียมไว้ก่อนนะ วันนี้ผมใช้ปุ๋ยยูเรีย เหตุผลเพราะว่า ยูเรียเนี่ยมันจะช่วยในการแตกใบแตกกิ่งได้ดีนะครับ ก่อนที่จะทำการตัดสักสองสัปดาห์เราควรใส่บำรุงยูเรียเข้าไปก่อนนะครับ วันนี้ผมเลือกที่จะใช้ยูเรียผสมกับน้ำก็คือเอายูเรียละลายน้ำเอาไปราด เนื่องจากสภาพดินตรงนี้มีมีปัญหาเรื่องดินแห้ง นะครับ ถึงแม้ผมจะใช้น้ำหยดช่วยแต่ก็น่าจะไม่เพียงพอ เพราะฉะนั้นการหว่านเป็นเม็ดเนี่ยมันอาจจะมีการสูญเสียมากกว่า แล้วก็การใช้ยูเรียผสมน้ำเนี่ยจะทำให้ละลาย นะตัวยูเรียละลายเข้ากับน้ำแล้วก็เวลาเราเอาไปรดต้นไม้เนี่ย นะมันจะสามารถดูดซึมเอาไปใช้งานได้เร็วกว่านะครับ แล้วก็อีกอย่างนึงคือตัวยูเรียเนี่ยเนื่องจากตอนนี้สภาพ ปัญหาเรื่องปุ๋ยราคาแพงมาก นะครับ เพราะฉะนั้นปุ๋ยราคาแพงเนี่ยมันก็เลยจำเป็นต้องหาวิธีในการประหยัดหน่อยดีกว่านะครับ ผมใช้วิธีประหยัดโดยการใช้ผสมน้ำเนี่ยแล้วเอาไปราดรดเนี่ยมันจะช่วยในการประหยัดกว่าการไปหว่านเป็นเม็ดได้เยอะกว่า นะครับ หลายเท่านะครับ นอกจากผมจะใส่ยูเรียแล้วเนี่ยวันนี้ผมมีตัวช่วยอยู่สองอย่างก็คือสองตัวนี้ นะตัวนี้คือสารเพิ่มประสิทธิภาพนะครับ ผมใส่สารเพิ่มประสิทธิภาพลงไปหนึ่งร้อยซีซีเพื่อ เป็นการอุ้มน้ำนะครับ เวลาเราลดน้ำลงไปในดินแล้วเนี่ยเนื่องจากสภาพดินเนี่ยมันเป็นดินร่วนปนทราย นะน้ำจะไหลซึมผ่านได้เร็ว เพราะฉะนั้นการใช้สารเพิ่มประสิทธิภาพตัวนี้เนี่ยจะทำให้น้ำเนี่ยไม่ซึมผ่านเร็วเกินไปนะครับ แล้วใช้ นะตัวอีกตัวหนึ่งก็คือ นะตัวนี้เป็นเอ่อเป็นถือว่าเป็นปุ๋ยเคมีแหละครับ แต่ว่าใช้ทางดินนะตัวนี้ข้อดีคือ มันจะไปเพิ่มจุลินทรีย์ที่อยู่ในดิน ซึ่งเป็นจุลินทรีย์ดั้งเดิม หรือว่าจุลินทรีย์ท้องถิ่น นะครับที่มีอยู่แล้ว นะ ปกติแล้วจุลินทรีย์มันหายไปเพราะว่าด้วยสภาพดินด้วย การใช้ใช้สารเคมีต่างๆด้วยทำให้ดินเนี่ย จุลินทรีย์ในดินมันหายไป เพราะฉะนั้นการเติมตัวนี้ลงไปเนี่ยเป็นการเพิ่มกิจกรรมให้จุลินทรีย์เนี่ยขยายเผ่าพันธุ์ได้เยอะขึ้น ถ้าจุลินทรีย์กลับมา ดินจะอุดมสมบูรณ์ขึ้น เพราะว่าตัวจุลินทรีย์เนี่ยจะเป็นตัวย่อยสลาย นะพวก ซากเศษซากพืชซากสัตว์หรือว่าซาก ปุ๋ยต่างๆนะครับ แม้กระทั่งตัวสารเคมีที่ตกค้างอยู่ในดินเนี่ยจุลินทรีย์บางตัวเนี่ยสามารถย่อยสลายได้นะครับ เดี๋ยววันนี้เราผสมใส่ถัง สองร้อย ลิตรก่อนแล้วกันนะครับ เดี๋ยวก็ค่อยเอาไปรดต้นไม้อีกทีหนึ่งนะครับ